สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแพรอีกแล้วนะคะ มาต่อกันด้วยอีกสองอสุดท้ายนะคะ ก็คืออที่สามก็คืออะมิโนอะมิโนคืออะไรอะมิโนก็คือหน่วยที่ย่อยที่สุดของโปรตีน มีความจำเป็นต่อพืชที่ช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ในอะมิโนของปลาณีตฟาร์มเนี่ยผลิตมาจากปลาทะเล ที่ผ่านกระบวนการย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ แล้วก็ในขวดนี้นะคะมีอะมิโนมากถึง สิบเจ็ด ชนิดเลยค่ะ และกรดอะมิโนจำเป็นของพืชนะคะ ได้แก่ไลซีน เมไทโอนีน แล้วก็ทรีโอนีนค่ะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโต ช่วยเพิ่มสีสันให้กับต้นพืช ช่วยเรื่องการแตกยอดออกดอก พัฒนาเนื้อเยื่อ รวมทั้งเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาต่อกันด้วยอสุดท้ายนะคะ ก็คือ อี วี เอ พี นั่นเองค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะ อี วี เอ พี คืออะไร นี่ค่ะ อี วี เอ พี อี วี เอ พี ก็คือระบบการทำความเย็นโดยผ่านการระเหยของน้ำนะคะทำให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ แล้ว อี วี เอ พี สำคัญยังไง อี วี เอ พี จะช่วยในการลดอุณหภูมิภายในโรงเรือน ให้เหมาะสำหรับการปลูกพืชผักผลไม้ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะ พร้อมทั้งนะคะช่วยเพิ่มผลผลิตให้ออกผลได้ตลอดทั้งปี แล้วก็สามารถควบคุมอุณหภูมิเนี่ยให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม รวมถึงนะคะ ลดความเสี่ยงของผลผลิตที่เกิดความเสียหายจากแมลงแล้วก็ฝนอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสี่อในปัจจัยในการปลูกเคลนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับความรู้จากปาณีตฟาร์มนะคะ แล้วก็ถ้าหากท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ inbox มาได้ที่เพจปาณีตฟาร์มได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย